ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ พันตำรวจเอกจิรกิจจรุณพัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจจราจรนำกำลังตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริรุดไปยังสนามบินดอนเมือง เพื่อรอภารกิจนำส่งอวัยวะหัวใจดวงที่ 100 จากจังหวัดพิษณุโลก โดยเครื่องบินพาณิชย์โดยสารมาลงยังสนามบินดอนเมือง เพื่อนำไปส่งให้กับผู้รอรับบริจาคณโรงพยาบาลศิริราช โดยทีมแพทย์แจ้งว่าหัวใจที่ได้รับการบริจาคดวงนี้ ได้รับการผ่าตัดออกจากร่างของผู้บริจาคเวลา 16 นาฬิกา ซึ่งอวัยวะหัวใจหากทำการผ่าตัดออกมาจากร่างกายของผู้บริจาคจะอยู่ได้ไม่เกิน 4 ชั่วโมง นับจากเวลาที่ปิดทางเดินเลือดในการผ่าตัดหัวใจของผู้บริจาค จนกระทั่งเปิดให้เลือดผ่านหัวใจใหม่ในร่างกายของผู้รับการปลูกถ่าย นั่นหมายความว่าอวัยวะหัวใจดวงนี้ต้องส่งถึงมือศัลยแพทย์โรงพยาบาลศิริราชเวลาไม่เกิน 20 นาฬิกา แต่สภาพการจราจรทางอากาศทำให้เที่ยวบินนี้เกิดความล่าช้า มาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองเวลา 19:22 น.ระยะทางจากท่าอากาศยานดอนเมืองถึงโรงพยาบาลศิริราช 33 กิโลเมตร เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายจำเป็นต้องขับขี่ด้วยความเร็วสูง ด้วยภารกิจนี้มีชีวิตเป็นเดิมพัน เพราะประสานกับตำรวจจราจรท้องที่ในเส้นทางจากท่าอากาศยานดอนเมืองถึงโรงพยาบาลศิริราช ใช้เวลาเพียง 18 นาทีก็ถึงโรงพยาบาลศิริราช ในเวลา 19:50 น.วิ่งกันแบบเต็มสปีด ส่งต่อให้ทีมศัลยแพทย์หัวใจในห้องผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อย เวลา 19:52 น.ทันเวลาแบบฉิวเฉียด ซึ่งถือเป็นภารกิจบีบหัวใจเจ้าหน้าที่ทุกนาย
เรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้งานมันยาก นะครับวันนี้งานยากเราเหลือเวลาน้อยมันบีบหัวใจนะครับหัวใจพวกเราด้วยนะครับเราก็ปกติเรานำรถพยาบาลแต่วันนี้เราเอาฉุกเฉิน ครับแล้วอย่างจริงๆที่เรามีแบบแผนในการปฏิบัติหน้าที่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราไม่ประมาทนะครับก่อนที่จะช่วยผู้อื่นพวกเราต้องปลอดภัยผมก็เชื่อว่า ครั้งนี้ก็ส่งให้พวกเราความสุขครอบครัวเราทุกคนนะ
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์